ตำรวจไซเบอร์ทลายแหล่งขายซิมผีกลางเมืองหนองคาย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำรวจไซเบอร์นำกำลังเข้าตรวจค้น ศูนย์บริการแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่มีการขายและส่งซิมโทรศัพท์มือถือที่มีการลงทะเบียนพร้อมใช้ หรือซิมผีผ่านแอปพลิเคชันซื้อขายสินค้าออนไลน์ชื่อดัง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินการล่อซื้อซิมโทรศัพท์มาตรวจสอบและพบว่าเป็นซิมที่ลงทะเบียนพร้อมใช้จริงจึงได้ขออนุมัติศาลจังหวัดหนองคายออกหมายค้น นำมาสู่ปฏิบัติการบุกค้นทลายแหล่งขายซิมผีกลางเมืองหนองคาย นายกิติพัฒน์เจ้าของร้านให้การว่า รับซิมการ์ดโทรศัพท์ที่ตรวจพบซึ่งเป็นซิมการ์ดที่ลงทะเบียนในนามของบุคคลอื่น และตนเองมีหน้าที่แพ็คซิมการ์ดใส่กล่อง เพื่อส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อจริง เจ้าหน้าที่จึงดำเนินคดีกับนายกิติพัฒน์ในความผิดฐาน เป็นธุระจัดหาโฆษณาหรือขายข่าวโดยประการใดๆ เพื่อให้มีการซื้อหรือขายเลขหมายโทรศัพท์สำหรับบริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ซึ่งลงทะเบียนผู้ใช้บริการในนามของบุคคลหนึ่งบุคคลใดแล้ว แต่ไม่สามารถระบุตัวผู้ใช้บริการได้ และตรวจยึดซิมโทรศัพท์ของกลางทั้งหมด นำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป